ดอกตีนเป็ดสดมีสารประกอบหลายอย่างอาจเป็นพิษและก่อให้เกิดอาการแพ้ได้ห้ามทำตามเด็ดขาดโปรดใช้จักรยานในการรับชมกูเตือนแล้วนะ
อ้าวสวัสดีครับผม กินข้าวเขาดอกตีนเป็ด มีคนดูตั้งหนึ่งคนอ่ะใครครับ ของแบบนี้นะชอบใครชอบมันนะผมบอกเลยนะดอกตีนเป็ดเนี่ยผมเนี่ยโตมากับดอกไอ้ต้นตีนเป็ดเลยเนี่ยหอมจะตายเนี่ยดูดิ ใครหอมกด love ใครเหม็นให้กดไลค์ มาลองชิมกันดูฮะ ดอกตีนเป็ดขอเริ่มชิมดอกนึงก่อนโอเคไหมเราไม่รู้มันมีอะไรบ้างนะมาแล้วนะเนี่ย โอ้โหขม ตอนแรกมันจืดแล้วมันก็หอมแล้วพอหลังจากจืดกับหอมแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นขม นี่กูมาถึงขั้นแบบชิมดอกตีนเป็ดแล้วเนี่ยผมเป็นอะไรขึ้นมานี่ ช่วยๆกันหน่อย ขม ลาบคั่วกูกลายเป็นลาบดีขมเลยอะ หวานเป็นลมขมเป็นยา แต่เป็นยาดีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะไอตัวเนี้ยโอ้พรุ่งนี้แอดมิดโรงพยาบาลไหนดีครับขอบคุณสำหรับคำอวยคมนะฮะ ลองไหมช่อนี้ กินทั้งช่อเลย แต่ว่าไม่เอาก้านมันนะ ไอ้โดมเนี่ยมันเชยไปละ มันอ่อนมันเลเวล1ละนะเราข้ามมาเลเวล99เลยกินดอกโชว์เลยเนี่ยช่อหนึ่งเลยเนี่ยเร็วๆมาเร็วๆไปเรียกเพื่อนมาดูเร็วๆไม่ใช่มีใครเขากินกันนะเฮ้ยอ่ะโอเคแดกเลยก็ได้วะก็อยากแดกเหมือนกันละ เฮ้ยขม โหขมมากพ่อ โอ้ยเพื่อนๆนะเป็นสักขีพยานนะว่าวันนี้ผมได้ทำการกินดอกตีนเป็ดแล้วนะครับ นะฮะ เนี่ยชอบประมาณนี้เลยที่กินเมื่อกี้ ขม ขมเหี้ยๆลาบคั่วผมนี่กลายเป็นลาบขมเลยอ่ะ เหี้ยทำไมกูต้องเอาตัวเองมาเสี่ยงขนาดนี้เลยวะเนี่ยกรมอนามัยโลกอะ WHO ต้องมาดูงานป่ะ แบบชายไทยคนแรกที่กิน ดอกตีนเป็ดเนี่ย น้องๆหนูๆอย่าทำตามนะฮะแบบนี้เนี้ยเนอะจะไปเนี้ยตามเนอะเพราะบางคนแพ้ก็บอกฮู้นะครับ ผมแพ้ก็บอกฮู้แต่ที่ฮู้คือกินไปช่อนึงละ กับ 4-5 ดอกก็ยังไม่มีอาการเตื้อนะครับช่อสุดท้ายของค่ำคืนนี้นะฮะ โอ้ย ขม โอ้ย ตาย ตาย ขอยาดมด่วน เป็นไง สาแก่ใจได้ยัง